สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับก็มาพ้อกันบ่าวราญกับสาวนงอยู่บ้านคือเก่าแล้วครับ
นี่จ้ะ เขาสิมาเปิดปลาแดกเมืองเนาะบ่าวนะหลังจากเขาเฮ็ดมาได้ปีหนึงแล้วนั่นจ้ะ
มา
ว่าเพิ่นสิเปื่อยวะเนาะ
แม่นครับ
<laughs> เพราะว่าเขาเฮ็ดให้ปีกายเฮ็ดเป็นครั้งแรกของเฮาเนาะบ่าวเนาะ
มาเบิ่ง แม่นครับ
ช่วงนี้บ้านสะลงก็สิยังบ่ทันได้มีคลิปหยังมากมายเด้อจ้ะก็อาจสิลง มื้อเว้นมื้อหรือสองมื้อลงเทื่อนึงสิเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าเฮาก็ยัง
ครับ
ช่วงเช้าก็ขายหมูปิ้งเนาะสวยมากก็ไปเก็บบักทันแต่ว่ามื้อนี้
แม่นครับ
เฮาบ่ได้ไปเก็บเนาะบ่าวเนาะ
มื้อนี้บ่ได้ไปเก็บครับมื้อนี้
เว้นไว้จักมื้อหนึ่งก่อนจ้ะ พี่น้องเฮา ที่สั่งบักทันมาสะลงก็ส่งให้เรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าบักทันที่สะลงส่งไปให้นี่ก็สิบ่ได้หน่วยใหญ่เบิดเนาะก็สิมีน้อยมีใหญ่รวมกันเนาะจ้ะแต่ว่า
แม่นครับ
คือได้ความปลอดภัยจากเฮา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าบักทันเฮาปลอดสารพิษเนาะบ่าวเนาะบ่ได้ใส่สารหยังเลยจ้ะปุ๋ยเคมีเพิ่นก็บ่ได้ใส่เนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
ก็สิกินแบบสบายใจล่ะจ้ะแต่ว่า คุณภาพหน่วยเพิ่นก็สิบ่ใหญ่แรงคือตามท้องตลาดที่เพิ่นใส่ยาเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
ของเฮานี่คือ แบบว่า ความปลอดภัยนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จ้ะแต่ว่าเรื่องกรอบเรื่องหวานนี่กรอบหวานแต่ว่าคันเฮาส่งไปไกลประมาณ
ครับหวานครับ
สามสี่มื้อก็อาจสิมีเหี่ยวจักหน่อยเนาะบ่าวเนาะเพราะว่าเพิ่นเดินทางไกลเนาะจ้ะ
แม่นครับ
มา มาเบิ่งปลาแดกของเฮาจ้ะ
ครับ เราก็สิมาเบิ่งผลงานของเราครับ ว่าเราเฮ็ดปีที่ผ่านมานี่สิเป็นจั่งใดปลาแดกเรา
ครั้งแรกของเฮาเนาะ
ครั้งแรกของเราครับ
เอื้อยเอื้อยอยู่ พี่ปิ๊กเนาะก็โทรมาชวนแล้วเด้อแต่ว่าปลาเริ่มหลายแล้วจ้ะ
แม่นครับ อืม แล้วก็ซ่อนปลาได้แล้วว่าซั้น นี่มาเบิ่งครับว่าตัวปลาแดกเราสิเปื่อยรึสิเป็นจั่งใด
อันนี้คือกระปุกเหลือจากที่เฮาตักให้พี่ทองเนาะ
แม่นครับ
เอื้อยเฮาที่มาจากนอร์เวย์เนาะจ้ะเพิ่นมายามเฮาก็ตักให้เพิ่นเลยอยู่ซ้ำนี่เนาะ
แม่นครับโอ้ ตัวยังงามเลยครับตัวแข็งกะเลย
นี่จ้ะตัวแข็งดีจ้ะแต่ว่าที่เฮาเฮ็ดนั่นคือ เฮาเฮ็ดจังไดก็ได้ที่สิบ่ให้เพิ่นเพิ่นเปื่อยนะบ่าวเนาะแต่ว่ารสชาตินี่ก็ว่ากันอีกเรื่องนึงเนาะเฮาจังปรุงเอาเนาะจ้ะ
แม่นครับ อือฮึครับสินัวสิเค็มก็จั่งมาว่ากันทีหนึ่งครับ
จ้ะ สำหรับสิเทให้พี่น้องเฮาเบิ่งก่อนเนาะ
เดี๋ยวเราจะ
ให้เทเบิ่งก่อน
เราจะมาปรุงรสอีกเที่ยหนึ่งครับ
เนี่ยจ้ะเฮาได้อยู่นี่ประมาณ สามสี่ กระปุกอยู่เนาะ
แม่นครับ
เฮาก็ฝากพี่น้องไปนำแน่จ้ะแต่ว่าก็ความแซ่บนี่ก็สิบ่ทันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกจ้ะเพราะว่าเฮาก็กำลังเริ่มเฮ็ดเนาะอุ้ยนี่ว่าแน่ๆ
แม่น หือ
นี่ นี่ แต่ว่าบ่เหม็นนะบ่าวเนาะ
บ่มีกลิ่นเลยครับเปิดออกมา
เปิดออกมาหอมจ้ะอ้าว บ่มีกลิ่นหอมจังได๋ดอกบ่มีกลิ่นเหม็น
บ่บ่มีกลิ่นเหม็น บ่ติดกลิ่นเหม็น
แต่ว่าหอมเนาะ
หอมครับ
โอ้คงจะตายซะเนาะโอ้ นี่คือเฮ็ดแบบ โอ้ตัวปลาเฮ็ดแบบว่า เฮาความเข้าใจของเฮาเองเนาะว่าเนาะ
สูตร อืม
เฮ็ดจังได๋ก็ได้ที่สิบ่ให้เพิ่นโตเพิ่นเน่าจังซี้นะจ้ะแต่ว่าความแซ่บเฮาจังสิปรุงเอาทีหลังเนาะ ความคิดเฮาเนาะจ้ะ อุ้ย
เป็นตัวปลาแข็งแกร่เลยครับ
เฮ้ยพุ่นน่ะ
หอมอยู่เด้อ เปิดออกมานี่
โอ้หอมแฮงพุ่นน่ะจ้ะ
หอมห่วยๆเลย
เฮาสิได้ปรุงใหม่บ่จักเนาะ
เป็นตากิน น่ากินสมดีเนาะ
ตำแจ่วแล้วต้องว่าขั่วพริกเนาะ
แม่น
ขั่วพริก สดหอมแดงกระเทียมใส่นะเบิ่งเดี๋ยวฉันสิลองสีเบิ่งจักตัวเอาตัวแบบใดเนาะ
ตัวตัวสีใหญ่
อุ้ยสีใหญ่เลยวะ
อันนี้นี่ตัวปลาขาว
นี่เนาะ
แม่น
นี่จ้ะ
ตัวงาม
นี่คือปลาที่เราไปสอนอยู่ร้อยเอ็ดน้ำเอื่อยเนาะน้ำเอื่อยปีกเนาะจ้ะ
แม่นครับ
อู้เนื้อยังแข็ง
เนื้อยังดีอยู่
ตัวแน่นดีแฮะ
เข้มบ่นัวบ่ นัวเข้ม
เข้ม
เข้มอืม
แม่น
นี่เข้มแน่ละ
กะ ดีเดียวขึ้นมาเปื่อยนะหวานเนาะ
แม่นก็ถือว่า ใช้ได้แล้ว
อืมจ้ะ เนื้อปลาเฮา
แต่ว่าก็
บาง บางกระปุกเนี่ยสนุกสิใส่ข้าวสารเข้าไปนำแบบบ่ได้คั่วเนาะ
แม่นครับ
เพื่อสิให้ตัวเพิ่น เพิ่นแดงเนาะ
ตัวปลาตัวปลาเพิ่นแดง
แม่นจ้ะบางบางตัวก็สิออกขาวๆเพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่ก็มีเนาะว่าเนาะ อุ้ย แต่ว่างามหอมดีแฮงจ้ะตัวแข็งดีแฮงเนาะ
หอม กลิ่นหอมอยู่แต่ว่า รส
เฮาต้องปรุงเอาเนาะ
รสชาติก็ต้องปรุงเอาครับ
พี่น้องเฮาท่านใดที่เคยเฮ็ด ปลาแดกปลาร้าเนาะ
แม่น
ว่าเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดให้เพิ่นแซ่บเนาะปรุงวิธีใดแนะนำมาลำสนองเด้อจ้ะ
แม่นครับ กะ กะจั่งใดตวงจั่งใด
แม่นนี่แหละคือเป็นแล้วจังซี่นะจ้ะ
แม่นครับ
แบบว่าเฮาเฮาสิกินแล้วเฮาสิปรุงจั่งใดจั่งสิแซ่บจังซี่นะจ้ะเฮาต้องใส่หยังแหน่ใส่ผงชูรสบ่
อืม อืม
แต่ว่านี่มาลางสนองเฮ็ดนี่บ่ได้ว่า สิส่งพี่ส่งน้องเด้อจ้ะเพียงแต่ว่าเฮามาลองเบิ่งเนาะว่าเป็นแนวใดเพราะว่าเฮาบ่เคยเฮ็ดนะจ้ะ
แม่นครับ แม่นครับ
โอ้ยพุ่นน่ะพุ่น
ปลาแดกปลาขาวเราปลาขาวล้วนๆเลยครับ
แม่นโอ้ยพุ่นน่ะ ตัวพอดีเลยเนาะพอดีตำแจ่วเลยจ้ะนี่ตัวบ่น้อยบ่ใหญ่เลยผู้มากินกับส้มก็สิพอดี
แม่น แม่น
เปิดเบิ่งมานี่เบิ่ง
กินกับส้มบักม่วงเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ยังอีกสองกระปุกครับ
สองกระปุก โอ้ยโอ้ยเป็นไงเนี่ย แล้วน้องก็สิได้ปรุงใหม่แล้วนี่
ขาว
นี่ตัวนี้บ่ได้ใส่ข้าวสารน้ำเพิ่นก็สิออกจังซี่เนาะ
แม่นครับ
นี่จ้ะ
เอาตัวอยู่
นี่ตัวนี้เฮ็ดเฮ็ดคนละสูตรเนาะอันนี้สูตรบ่แม่นสูตรแม่บ่พาเฮ็ดนี่เนาะ
คนละสูตรครับ แม่น
นี่แม่ว่าร้านพาเฮ็ดเด้อจ้ะสูตรนี้แต่ว่าหม้อที่ซะน้องเทนี่คือ
ตัวนี้
เฮาเฮ็ดเองเนาะความเข้าใจเฮาเองจ้ะ
แม่นครับ ว่าน่ะ อีกปรุงหนึ่ง
แต่เฮาก็เฮ็ดเองเฮาเนาะ อู้ตัวปลาเฮา
ตัวนี้ก็งามเก่าครับ
เพิ่นน่ะจ้ะ แต่ว่าเพิ่นเพิ่นบอกง่ายๆซะว่าว่าเค็มเนาะว่าเนาะ
ก็สิว่าเข้มอยู่ครับ
เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดให้ เฮาบ่ฮู้ว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งสิแซ่บเนาะแต่ว่าเฮา
แต่ว่า บ่แม่นมือบ่แม่นมืออาชีพครับ
แม่นแต่เพียงแต่ว่าเฮาเฮาต้องการแค่ว่าบ่ให้เพิ่นเน่าจังซี้เนาะแต่ถ้าเราสิเท
แม่นครับ รสชาติเราจั่งปรุงเอาทีหลังครับ
จั่งปรุงเอาใหม่เนาะ
แม่นครับ เทใส่กะละมังเลยแล้วเราจะมาปรุงรสชาติไว้ถ้ากินครับ
เอาสิล้างกระปุกไว้ซะก่อนเนาะ
แม่น โอ้ยตัวปลาแข็งแกเลยครับ
โอ้ยพุ่นน่ะตัวปลาแข็งแกแดเลย โอ้สุดยอดเนี่ย ถามว่าเข้ม
บ่เบิดเด้ธนุ่ง
หึ
บ่เบิด
บ่บอก
เที่ยวบ่เบิดเด้
ถามว่าเข้มบ่เข้มเด้อจากปลานี่
อือฮึ
<laughs> ประเดี๋ยวนี้เข้ม แต่ว่าแต่ละ
เฮาปรุงเทื่อกระปุกเอาต้นเทใส่เบิดบ่
เดี๋ยวต้องเทน้ำซะบ่จิบ่จ๊ะ
บ่เบิด น่ะ สิคนบ่ได้เด้
อืมเดี๋ยวเขาจังอันนี้เขาเอาใส่กระมังไงก็ได้อันนี้ที่ให้พี่น้องเขาเบิ่งก่อน นี่ เห็นไปพร้อมๆกันเลยเด้อจ้ะ
โอ้หอมครับปรุงก็หอม
หอมบ่กรุบๆเนาะบ่มีกลิ่นเน่ากลิ่นเหม็นเลยจ้ะ
แม่นครับ บ่แม่นปลาแดกตวงเด้ครับ บ่บ่มีกลิ่นปลาแดกตวงเนาะ
นี่จ้ะพุ่นน่ะอู้ย ปีนี้สิได้ไปหามาอีกอยู่ดอกจ้ะอ่อนซ้อนแห้งปลาพุ่นน่ะ
งามเลยครับ
โอ้ย
แต่ว่าเอ้ยโทรมามื้อเช้านี่ว่าน้ำบ่ทันบกปานใดดอกแต่ว่าก็สอนสอนได้อยู่ครับ
แต่ว่าเขาก็ได้อยู่เนาะ
ม่อนสอนปลาซิวแก้วม่อนเขาเพิ่นหว่านแหพู้นน่ะ หว่านแหเพิ่น
สิเกี่ยวมาอูเนาะคือสิเสีย
แม่น เพิ่นหว่านแหก็ได้ปลาขาวปลามีแต่ตัวใหญ่เพิ่นน่ะ
มันจะโอ้ยพุ่นน่ะ
งามเลยครับ
เดี๋ยวเราปรุงแล้วเดี๋ยวเราก็สิเอาใส่กระปุกไว้เนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าวิธีที่อันนี้เราก็ต้องไปถามผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเบิ่งเนาะแต่ว่าเราก็สิจงไว้อยู่พี่น้องเราท่านใดที่
แม่นครับ
เชี่ยวชาญในการเฮ็ดปลาแดกเนาะ แบบว่าปรุงใส่หยังเพิ่นจังสิแซ่บจังซี่เนาะจ้ะ
แม่นครับ
ก็คอมเมนต์มาบอกเราแหน่นะว่าเนาะ เราก็สิได้เฮ็ดเฮ็ดนำเนาะแต่ว่าม่วนนี่อาจสิ
แม่นครับ
รอฟังคอมเมนต์จากพี่จากน้องก่อนก็ได้เนาะเราจังสิปรุงเนาะจ้ะ
แม่น
แต่ว่าตัวปลานี่ ถือว่าโอเคแล้วจ้ะบ่เน่า <laughs> นี่แล้วก็บ่เหม็น
โอเคครับบ่เน่าบ่เน่าบ่เปื่อยครับ แม่นเปิดออกมานี่หอม
<laughs> บ่เหม็น บ่เหม็นหยังเนาะ
หอมห่วยๆไปแต่คำข้าวร้อนๆจ้ำนี่
เนาะ โอ้เนี่ยจ้ะ นี่ปลาเฮานี่คือเฮาเอาใส่ออกทุกตัวนำบ่นะเอาใส่เอาเอาเกล็ดออกเบิดจะถอดเกล็ดเบิดอู้
แม่นครับ
เข้มดี
เข้มดี สุดยอดแล้ว
ดีใจแต่ว่าเพิ่นบ่เน่านะบ่เนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าเฮาก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อจ้ะก็ลองเบิ่งว่าปลาหลายก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวเฮาก็สิลองปรุงเบิ่งจักปรุงหน่อยหนึ่งบ่จักนะบ่เนาะ
ให้ลองปรุงเบิ่งก่อนก็ได้
จักเขาใส่หยังนี่เราต้องเข้าไปเบิ่งใน
เข้าเบิ่งนี่
อุปกรณ์เสริม
แม่น วิธีการปรุงปลาแดกปลาร้า
มาเบิ่งไกลๆนี่ติล่ะบ่าว ตอนซ่อนอีดีแต่มันตัวปลาเขาพุ่น อุ้ยสวยอีเสียอยู่งามแฮง กำลังนี่ก็งาม อืม แล้วก็บ่มีบ่มีหนอนหยังหนอนหยังก็เพิ่นว่าบ่าว
บ่มีนอนกลับ
แม่นี่จ้ะ โอ้ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่เด้อจ้ะแต่ว่าความแซ่บนี่บ่ทันได้แซ่บดอกจ้ะเพราะว่าเราบ่ทันเคยเฮ็ดเนาะ
แม่นครับ
สุดยอดเลย นี่คลิปนี้ก็เป็นคลิป อัปเดตปลาแดกที่เราเฮ็ดเนาะเพราะว่าเราเคยสัญญากับพี่น้องว่าเราเฮ็ดแล้วครบหนึ่งปีเราสิ
แม่นครับ
มาเปิดให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะ
แม่นครับ
นี่ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จตัวปลาสวยงาม
ประสบความสำเร็จแล้วครับ
โอเคนี่จ้ะ เราจะไปล้างกระปุกทำความสะอาดออกซะก่อนเนาะ
แม่น
เดี๋ยวสิเอามาใส่นะจ๊ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆอยู่บ้านเด้อจ้ะแต่ว่าเราก็สิอาจสิลงไปหาแนวอยู่ในกินอยู่ทุ่งอยู่เนาะ
เป็น แม่นครับ แม่นครับ
เพราะว่ามื้อนี้บ่ทันส่งบ่ได้ไปเก็บบักทันเนาะจ้ะเพราะว่าเรายากไปธุระอยู่แล้วว่าเนาะ
แม่นครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปอัปเดตปลาแดกปลาร้าอยู่บ้านเราเนาะให้พี่น้องเราเบิ่งครับ
ฝีมือเราฝีมือเราเองเนาะว่าเนาะ
แม่นครับ
ก็จั่งมาพ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้ะคลิปนี้เอาสลงลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าอยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวยจ้า